ตกใหม่
มันเจอแรงมากมันไม่เจอน้ำเต็มทุกทีอ่ะ
หน้ากระท่อมเลย
เออ
ช่วยด้วย
จะถ่ายได้ยังไงมันไม่มีปลา
ทางขาดลูกเนี่ย
น้อยแม่นยังหันอยู่หันบ่แม่นปลา
โอ้เหลือไม่หลายแล้วหมดน้ำก่อน
เอาตักเอารถ
นาผู้ใหญ่แต่มันลึก
ขายไปแล้วบ่เนี่ย
นามันลึกแล้ว
ขายไปเรื่อย
นาผู้ใหญ่ ขาด ลึกร่วงเลย
ขายไปเรื่อย
ครับ ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย ยกยอยกยอยกยอ
ใครจะมาซื้อก็มา
พ่อโทษ
นี่เวลาหมดน้ำมัน
เด้อ
เอาใครจะถ่ายวะนโมถ่ายพ่อเนี่ย
ไปปักอะไรถังไม่หลาย
ถ่ายท่านี้นะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ถมแล้ว
มืออย่าขยับนะถ่ายดีๆนะ
ไม่ถมก็ไปไหนกันไม่ได้เนี่ย
โอ้ยังข้ามไปไม่ได้ตอนเนี้ย
เห็นคนไหม
ไม่โค้มือโหแป๊บเดียวเนาะ
เห็น
เห็นพ่อไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ยังมันก่อน
ถ่ายตรงๆนี่นะโม
ไม่เห็น
โอ้นโมถ่ายไม่เป็นหรอวะ
เอาก็มันไม่เห็นหัว ถ่ายไม่เป็น
ถ่ายเป็นวันนี้
เดี๋ยว
โล่ทีเดียวส่งช่องเลย
ก็ผม ไม่ได้ลงตั้ง
วันนี้มาเบิ่งการหาอยู่หากินวิถีชาวบ้านพี่น้องเอ้ย บ้านผมมันสะดุ้งย้อปลา ปลาน้อยได้กินแต่ปลาน้อยนะปลาใหญ่บ่อยู่บ่ทันมันดอก
ปลามันไม่ใหญ่กว่าปีนี้
ใหญ่บ่ทันน้ำหกก็มา
ปลากระดูกใครออกเนาะ
สวดอีกแล้วบาทได้ก็สวดบาทนั้นพี่น้องเอ้ยบ่มีฟ้าวจักบาท ยืนท่าโดนแล้วอยู่นี่ ปลาน้อยโลละ40 บาทเด้อผู้ใดอยากได้แวะมาเอา เพิ่นอยู่นี่เบิดมือละ คันบ่ฮ้อนแดดก่อนบัดนี้
ไม่ใช่เด็ก
เดี๋ยวก็หารูปดี
หาห่มใหญ่ๆมากางจ้ะ
ก็ผม
ห่มตลาดเนี่ย
แล้วลูกไม่ได้สั้นนะเนี่ย
โอ้โหมันลูกปลาเลยวะนะ ปลากระซิว
ว้าว
ปลารวมปลารวม คืนอีกแล้วพี่น้องคืนอีกแล้ว
โอ้ ปลากระซิว
โอ้ยไม่ได้งวดนี้
เอ้ยได้อยู่
โอ้ทางวันผมตัวมันดีกว่านี้ตัวก่อน
น้ำมันลึกมากเลย
มันแคบ
เอาขึ้นโคกแล้วบัดนี้
แค่ตัวใหญ่กว่านี้
เออ จะมาหา
ตัวมา
รอบ
ถ่ายตรงนี้นะ
ไอ้ไม้อันนี้บ้านต้นนี่สักหน่อย
มายืนถ่ายลุงตรงนี้
ใส่ปลาเขียวอยู่
จะมาหาขอบรอบ ต้นบวกไก่ยางกระตุก
อ่ะ
ไปจังๆนะ
ตรงไหนแล้ว
เออ
เดินมา
ใส่ทำรอบสักหน่อย
เดินมาตรงนี้
ปลากระแหงก็ตัวขนาดเท่ามือเนี่ย
ไปดูก่อน
โอ้ยปลาหมอน่ะขนาดเท่าเล็บมือไอ้ที่ทางนู้นอ่ะ แต่ว่าอีกสัก15 วันนี่คิดว่าจะใหญ่กว่า
ไปล่ะเอาตักนะ
โอ้จะลงไปจะตกนะ
เออมันใหญ่กว่านี้หลาย
กะละมังกะละมัง
เอาแนวส่วนมา เอาให้เบิดตัวยัง
แล้วยังเหลืออยู่อีกสองตัวกับกุ้ง
ไว้ให้มันโต
แล้วน้องแฟบกับ
ให้ไปหลอกเพื่อนมันมา
ลูกครอบครัวแล้วดักกันนี่
ดักนานๆสิ
ว้าย
เอาปลากระซิวตัวใหญ่กว่าดีเด้ไอ้กระพง
รถไปเอายัง
ปลากระซิวอ่ะ
จับหมอ
ปลากระซิวอ้าว
เห็นหน้าลุงไหม
เห็น
มาเด้อพี่น้องให้มาย้อปลา เลยอยากย้อปลามาเด้อ
มันแดดมันแดด
ตอนนั้นไม่ท่วมหม้อล้นถนนเลยหรือวงกัน
มันย้อนไหมตัวมันย้อนแสงไหม
ท่วมถนนนี่แหละ
ไม่เห็นหน้าลุงแม็กเลยเนี่ย
ป่าขึ้นป่ากล้วยมะกอ
เห็นไหม
ไม่เห็น
มันเหลือแต่ต้นไม่รู้
เนี่ยอย่างนี้ล่ะ
โอ้มันท่วม
เจอตัวอยู่แต่ไม่เห็นหน้า
ลาดถนนนี่แหละ
มันดำ
พี่ก็เอาขึ้นไป มองหน้าพ่อหนูสิ เออมีน้ำอุ่นด้วย
ตัวถ่ายไปนู้น
ฮะ
โอ้
ตัวน้อยก็ปล่อยมันรอดไป
มาให้ยายยกย้อยบัดนี้
เอายกไปผมก็ยกเมื่อกี้นี่
ยายสิบ่ได้ปลา
โอ้ยยังมาบ่ได้ยกเต็มกระมังอาญาอยู่
ก็มายกย้อเนาะบ่ได้มาเล่นแล้ว
หมาไผ่เนี่ยมันได้รถไปเหยียบได้มึง
บ่ได้มาทัศนศึกษา
ได้
ได้ไหม
ฮะ